เทศบาลนครแม่สอดออกล้างตลาดผักและผลไม้เพื่อความสะอาดปลอดภัยตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีมอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาการรองปลัดและนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจและพนักงานคลีนไซเคิลร่วมกันทำการกวาดล้างทำความสะอาดบริเวณแผงขายสินค้าชั้นวางสิ่งของทางเดินจับจ่ายสินค้าพืชผักสวนครัวอาหารสดอาหารแห้งโดยทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพนักงานคลีนไซเคิลและพ่อค้าแม่ค้า ตลาดสดพาเจริญตลาดขายผักและผลไม้จะร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดพาเจริญและตลาดสีมอยตลาดผักและผลไม้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องและในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดได้นำรถน้ำดำเนินการฉีดพ่นล้างในตลาดขายผักและผลไม้พร้อมกับพนักงานบริษัทคลีนไซเคิลทำความสะอาดกวาดล้างทางเดินแผงวางสินค้าจากนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรอบๆบริเวณทั้งหมดให้สะอาดและปราศจากเชื้อโรคต่างๆทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี